สัประยุทธ์ทะลุฟ้า เล่มที่ 20 บทที่ 10 สองค่ายประจัญบาน เสี่ยวซานหัวเราะเสียงพิลึก จากนั้นเป่านกหวีดเป็นเสียงคลื่นแปลก หลังเสียงนี้แพร่กระจาย แมงป่องอสูรฟ้าสี่ปีกแผดเสียงกู่ร้อง จากนั้นกระพือปีกมหึมาพุ่งชนไปทางเสี่ยวเหยียน ราวอุกกาบาตลูกหนึ่ง กระแสลมคุกคามที่กระโชกลงมาจากกลางฟ้า ทำให้เสี่ยวเหยียนขมวดคิ้วแน่น ฝ่าเท้าเรืองแสงสีเงิน ร่างถอยพรวดทันใด หึ คิดหนี เมื่อครู่ยังโอหังนักมิใช่หรือ เห็นเสี่ยวเหยียนเร่งล้อล่าถอย เสี่ยวซานแค่นหัวเราะ ร่างขยับวูบโผล่ขึ้นเบื้องข้างเสี่ยวเหยียน เงื้อกระบองที่เจือกลิ่นพิลึก หวดใส่กะโหลกศีรษะเสี่ยวเหยียนสุดแรง ก้มศีรษะลงเล็กน้อย หลบเลี่ยงกระบอง เสี่ยวเหยียนตั้งท่าจะถอยต่อ กระแสลมคมกริบพลันแหวกอากาศมาทางเหนือศีรษะ ตามด้วยเงาดำขนาดมหึมาหวดฟาดกลางหาว ถึงกับเป็นขนดหางของแมงป่องอสูรฟ้าสี่ปีกตัวนั้น รู้สึกถึงความดุร้ายของพลังลมสายนั้น เสี่ยวเหยียนพลันกำมือไม้บรรทัดเหล็กดำโผล่พรวดแล้วหวดขึ้นด้านบน ปะทะกับขนดหาง พละกำลังสุดแกร่งกระแทกแมงป่องอสูรฟ้าสี่ปีกกระเด็นไป แต่เสี่ยวเหยียนก็ถอยหลังต่อเนื่องอย่างหลายก้าวเช่นกัน การต่อสู้กับแรงของสัตว์อสูรน้อยคนจะครองความได้เปรียบ น่าตายนัก คนหนึ่งสัตว์ หนึ่งคนหนึ่งสัตว์ถึงกับประสานงานได้แนบเนียนปานนี้ น่าจะเป็นเพราะเสียงนกหวีดในปากเจ้าหมอนั่นแน่ๆ เห็นทีต้องรีบขจัดนกหวีดนั่นเสียก่อน บีบฝ่ามือที่ชาหนึบ เสี่ยวเหยียนพึมพำ จังหวะที่เสี่ยวเหยียนใช้ความคิด แมงป่องอสูรฟ้าสี่ปีกตัวนั้นกลับไม่มอบเวลาพักหายใจ กล้ามใหญ่ยักษ์สองข้างดั่งคีมเหล็ก เคลื่อนมาทางเสี่ยวเหยียนอย่างฮึกเหิม รับรู้ถึงสภาวะโจมตีไม่ลดละของแมงป่องอสูรฟ้าสี่ปีก เสี่ยวเหยียนขมวดคิ้วแน่น ขณะจะถอยร่นจู่ๆปรากฏเสียงโหยหวนดังขึ้นบนฟ้า กล้ามคู่ขนาดมหึมากลับทันที ก้ามคู่มหึมาหดกลับทันที เหตุพลิกผันฉับพลันทำให้เสี่ยวเหยียนและเสี่ยวซานตะลึงงัน ขณะที่ทั้งคู่กำลังงุนงง เสียงหัวเราะสดใสพลันดังขึ้น แมงป่องนี้มอบให้ข้า เสี่ยวเหยียนเจ้าไปจัดการเจ้าหมอนั่นให้สบายใจเถอะ ได้ยินเสียงอ่อนใส เสี่ยวเหยียน เสี่ยวซานและคนอื่นๆ ต่างหันหน้าขวับ ต้องผงะเมื่อแลเห็นดรุณีน้อยผมม่วงคนหนึ่งยืนประจันหน้ากับแมงป่องอสูรฟ้าสี่ปีก ท่าร่างปราดเปรียวหลบหลีกการโจมตีอย่างบ้าคลั่งของมัน และทุกครั้งที่เบี่ยงหลบดรุณีน้อยจะฟาดบนกล้ามยักษ์อันแข็งแกร่งของแมงป่องอสูรฟ้าสี่ปีกหนึ่งฉาด มือน้อยๆที่แลดูขาวๆนุ่มๆ ทุกหนึ่งฝ่ามือที่ตบโดนแมงป่องอสูรฟ้าสี่ปีกล้วนเกิดเสียงกังวานใส ตามด้วยร่างมหึมาของแมงป่อง ถอยร่นอย่างหวั่นผวา ท่ามกลางสายตาตื่นตะลึงของฝูงชน ชัดเจนว่าบนกำปั้นจิ๋วของดรุณีน้อยผมม่วงคนนั้น แฝงพละกำลังน่ากลัวที่กระทั่งแมงป่องอสูรฟ้าสี่ปีกยังยากจะต้านทาน การถอยร่นติดต่อกันสร้างความงุนงงแก่แมงป่องอสูรฟ้าสี่ปีกอย่างเห็นได้ชัด ในดวงตาของมันพราวแสงโลหิตอันดุร้าย กล้ามใหญ่โตสองข้างประหนึ่งกรรไกรยักษ์ไล่หนีบจื่อเหยียนเสียงดังฉึบฉับ ทุกจุดที่กล้ามยักษ์เคลื่อนผ่านต่อให้เป็นหินผาแข็งแกร่ง ยังปริแตกแหลกลาญ ไม้ใหญ่สูงเสียดฟ้าถูกตัดสะบั้นล้มครืน ระดับความคมของมันเห็นได้ว่าไม่ธรรมดา เฮ้อ พี่ชาย หนีบเปะปะแบบนี้ จะโดนได้อย่างไร เห็นแมลงป่องอสูรฟ้าสี่ปีกอาละวาดฟาดหาง จื่อเหยียนหัวเราะชอบใจ ร่างเพรียวเล็กผาดโผนไปมากลางเวหา หลบหนีการจู่โจมดุเดือดของอีกฝ่าย อึดใจถัดมา ร่างนางจู่ๆชะงักกึก มือน้อยขาวผ่องทั้งสองข้างยื่นออกตรงๆแล้วกอดกล้ามยักษ์ข้างหนึ่งของแมงป่องอสูรฟ้าสี่ปีกไว้ สองแขนโอบรัดกล้ามยักษ์ ประกายแสงสีม่วงแทบแสบตาพลันแผ่พุ่งจากในกายจื่อเหยียน ตามด้วยพละกำลังน่ากลัวขุมหนึ่งโหมทะลักออก ฝูงชนแตกตื่นเมื่อเห็นว่าแมงป่องอสูรฟ้าสี่ปีกตัวเขื่องนั้นถึงกับถูกดรุณีน้อยคนหนึ่งยกขึ้นมา แล้วจับเหวี่ยงเป็นวงกลมสุดท้ายเขวี้ยงไปที่ซุ้มประตู ทางเข้าของสำนักหมื่นแมงป่อง คลื่น แมงป่องอสูรฟ้าสี่ปีกราวกับระเบิดมหาประลัยพุ่งผ่านซุ้มประตูเข้าสู่สำนักหมื่นแมงป่องที่อบอวลด้วยหมอกพิษสีเขียว เสียงร้องโหยหวนดังระงมในบัดดล หมอกควันลอยฟุ้งเนื้อหนังมังสาปลิวว่อน ชัดเจนว่าศิษย์สำนักหมื่นแมงป่องที่แฝงกายอยู่ในหมอกพิษโดนร่างแมงป่องอสูรยักษ์สี่ปีกกระแทกใส่บาดเจ็บล้มตายเป็นเบือ หลังอุบัติเหตุครานี้ หมอกพิษสีเขียวที่ลอยอบอวลเริ่มจางลงเป็นอันมาก เผยเห็นซากปรักหักพังเกลื่อนพื้น รวมทั้งแมงป่องอสูรฟ้าสี่ปีกที่กำลังตะเกียกตะกายลุกขึ้น กองกำลังของนิกายพิษแลเห็นสถานการณ์กลับตาลปัตรบัดนี้ ต่างส่งเสียงโห่ร้องยินดีดังลั่น พร้อมกับส่งสายตาเคารพยำเกรงให้กับดรุณีน้อยผมม่วงบนฟ้า บัดนี้หามีผู้ใดกล้าดูแคลนแม่นางน้อยคนนี้เสียแล้ว พละกำลังสุดสยองที่แม้แต่แมงป่องอสูรฟ้าสี่ปีกยังต้องศิโรราบ ต่อให้เป็นผู้แกร่งกล้าระดับมหาราชันยุทธขั้นสุด ก็ไม่กล้าปะทะซึ่งหน้า กรี๊ด แมงป่องอสูรฟ้าสี่ปีกเปล่งเสียงร้องอย่างเจ็บแค้น สองตาแดงก่ำจับจ้องจื่อเหยียนกลางนภาอากาศ ปีกใหญ่ยักษ์ทั้งสี่โหมกระพือรุนแรงเหินสู่เวหาอีกคำรบ เปิดฉากโจมตีจื่อเหยียนอย่างไม่ยอมแพ้ เห็นแมงป่องอสูรฟ้าสี่ปีกจู่โจมมาอีกรอบ จื่อเหยียนไม่ฉุนเฉียวกลับลิ่งโลดกระพือปีกปราณยุทธถาโถมเข้าใส่อย่างตื่นเต้น เห็นนางฮึกเหิมคึกคักปานนี้ ผู้แกร่งกล้านิกายพิษโดยรอบอดมองแมงป่องอสูรฟ้าสี่ปีกตัวนั้นด้วยแววตาเวทนามิได้ เจ้าตัวขึงนี่ อย่างไรก็เป็นถึงอสูรที่ดุร้ายจนขึ้นชื่อในจักรวรรดิชูหวิน เล่ากันว่าปีนั้นยังกระทำเรื่องโหดร้ายทารุณด้วยการเข่นฆ่าคนทั้งเมือง นึกไม่ถึงวันนี้กลับต้องปราชัยในมือดรุณีน้อยนางหนึ่งอย่างน่าสมเพช มองดูหนึ่งคนหนึ่งสัตว์ที่ขนาดต่างกันสุดขั้วกลางเวหา เสี่ยวเหยียนอดลั่นหัวเราะมิได้ ก่อนเลื่อนสายตาลงมาเห็นเสี่ยวซานสีหน้าเครียดจัดเพราะความพ่ายยับของแมงป่องอสูรฟ้าสี่ปีกจึงยิ้มกล่าวว่า เจ้าสำนักเสี่ยซาน ดูเหมือนอสูรพิทักษ์สำนักของท่านไม่ค่อยเอาถ่านเลยเท่าไร ได้ยินวาจาเยาะเย้ยของเสี่ยวเหยียน เสี่ยวซานมุมปากกระตุก สุ้มเสียงเย็นยะเยือก กล่าวว่าเจ้าหนุ่ม อย่าได้ยิ้มย่องไป คนที่หัวเราะถึงตอนท้ายได้ต่างหากคือผู้ชนะ ปากดีตั้งแต่ตอนนี้ ลางแต่จะทำให้จุดจบของเจ้าน่าอนาถกว่าเดิม เสี่ยวเหยียนแย้มยิ้มกวาดมองรอบทิศ กล่าวว่า แต่เสียดายจากสภาพที่เห็นตอนนี้ พวกเราเป็นฝ่ายมีเปรียบ เห็นทีสำนักหมื่นแมงป่องของท่านคงยันได้ไม่นานแล้ว ได้ยินเช่นนั้น เสี่ยซานกวาดสายตาเหลียวมอง กลับต้องหนักใจเล็กน้อย เดิมทีนิกายพิษแข็งแกร่งกว่าสำนักหมื่นแมงป่องอยู่บ้าง แม้กล่าวว่ามีผู้อาวุโสห้าคนที่แปรพักตร์ ขุมกำลังสองฝ่ายเสมอกัน แต่นึกไม่ถึงระหว่างทางกลับมีมือเสี่ยวเหยียนโผล่มา ไม่เพียงจู่โจมสังหารมหาราชันยุทธไปสองคน ยังสามารถถ่วงเวลาเขาไว้ได้อีกด้วย เช่นนี้แล้ว ข้อได้เปรียบอันน้อยนิดของสำนักหมื่นแมงป่องในตอนแรก บัดนี้หมดสิ้นไม่มีเหลือ ส่งผลให้นิกายพิษเริ่มถือไพ่เหนือกว่า เวลานี้ไม่ว่าการต่อสู้ของผู้แกร่งกล้าบนฟ้า หรือการฆ่าฟันของศิษย์ทั่วไปบนดิน สถานการณ์ของสำนักหมื่นแมงป่องล้วนไม่สู้ดีนัก และเหตุพลิกผันนี้ล้วนเป็นเพราะเจ้าเด็กน้อยบัดซบตรงหน้าคนนี้ เสี่ยวซานเข็นเขี้ยวในใจ เจ้าหมอนี่เป็นใครกัน ไฉนไม่เคยได้ยินในจักรวรรดิมีผู้แกร่งกล้าระดับมหาราชันยุทธที่อ่อนไหวเช่นนี้ ความคิดสารพันผุดขึ้นในใจ เสี่ยวซานพลันเบนสายตาไปทางสังเวียนต่อสู้ไกลออกไปทางนั้น ยามนี้การโรมรันของเซียวอีเซียนและเซี่ยปี่เหยียนเข้าสู่ช่วงทะลุจุดเดือด การปะทะของพลังสุดแกร่งทำให้ห้วงอากาศบริเวณนั้นสั่นไหวตลอดเวลา บางครั้งมีเศษพลังงานกระเซ็นออก ทำให้ผู้แกร่งกล้าทั้งสองฝ่ายหนีตายกันจ้าละหวั่น นึกไม่ถึงพลังฝีมือของเทพธิดาพิษจะร้ายกาจถึงขั้นรับมือเซี่ยเหล่าได้ ดูท่าสำนักหมื่นแมงป่องเราจะเสียเปรียบมากขึ้นทุกที ถ้าเสียหายใหญ่หลวง แล้วจะยึดครองนิกายพิษได้อย่างไร จังหวะที่ดวงตาเสี่ยซานเป็นประกายขึ้น กระแสลมร้อนระอุสายหนึ่งพัดพุ่งมา เขาคืนสติโดยพลันตวัดกระบองในมือขณะเดียวกัน เสียงหัวเราะเย็นเยียดของเสี่ยวเหยียนก็ดังขึ้น เจ้าสำนักเสี่ยซาน เวลาเช่นนี้ไหนเลยจะวอกแวกได้ เกิดท่านเจริญรอยตามอู่หยา ปี่เซียะเหยียนได้เต้นแร้งเต้นกาเป็นแน่ ไม่ต้องให้เจ้าวิตกกังวล เจ้าเด็กน้อย ประกายอำมหิตฉายวาบในดวงตากระบองสีครามในมือเสี่ยซานจู่ๆพวยพุ่งด้วยปราณยุทธ์แก่กล้า ตามด้วยเงากระบองเกลื่อนฟ้าหวดใส่จุดตายทั่วร่างของเสี่ยวเหยียนไม่มียั้ง เสี่ยวเหยียนบีบกระชับไม้บรรทัดเหล็กสีดำสะอึกเข้าหาโดยไม่ละย่อ ไม้บรรทัดยักษ์ประหนึ่งม่านดำผืนมหึมาโบกสะบัดเบื้องหน้าอย่างหักโหม แลคล้ายอาวุธหนักอึ้ง เมื่ออยู่ในมือของเสี่ยวเหยียนกลับฉับไวดุจกระบี่ หนำซ้ำขณะโจมตีถี่ระรัวไร้ช่องโหว่ประหนึ่งเกลียวคลื่นถาโถมเป็นชั้นๆ ทุกการกระหน่ำของไม้บรรทัดเหล็กดำ พลังที่แฝงเร้นอยู่ในนั้นยิ่งสร้างความสั่นสะเทือนรุนแรงแก่กระบองในมือเสี่ยซาน เหนือเวหา ไม้บรรทัดยักษ์ปะทะกับกระบองสีครามทั้งสองฝ่ายต่างหักหาญสุดกำลัง ทุกหนึ่งท่าโจมตีล้วนเล็งใส่จุดตายของฝ่ายตรงข้าม สถานการณ์เช่นนี้ ผู้ใดเพลี่ยงพล้ำก่อนผู้นั้นจะรับบาดเจ็บเป็นคนแรก สองฝ่ายโหมรุกไม่หยุดยั้ง สีหน้าเสี่ยซานยิ่งมายิ่งเยียบเย็น ยามนี้ห้ำหั่นกับเสี่ยวเหยียนอย่างแท้จริง เขาค่อยประจักษ์ชัดว่าอีกฝ่ายช่างล้มยากล้มเย็น ไม้บรรทัดยักษ์ที่ดูหนักอึ้งนั้นยิ่งปัดป่ายคล่องแคล่วไม่มีชะงัก หนำซ้ำสภาวะโจมตีที่ทวีความรุนแรงขึ้นทุกขณะ ประหนึ่งคลื่นคลั่งกลางทะเลไม่มอบโอกาสพักหายใจแก่ผู้คนแม้แต่น้อย ที่ชวนสะพรึงสูงสุด คือความร้อนระอุในปราณยุทธ์ของฝ่ายตรงข้าม ขณะเข้าปะทะ ไอร้อนระอุแปลกๆจะถ่ายทอดผ่านกระบองเข้าสู่ในกายตนอย่างเงียบเชียบ ทำให้เขาต้องแบ่งสมาธิและโยกย้ายปราณยุทธ์ไปขจัดมัน ภายใต้แรงคุกคามของไอร้อนระอุนี้ ไอพิษหนาวเย็นที่เจือปนอยู่ในปราณยุทธ์ของเสี่ยซานไม่อาจสำแดงพลานุภาพแม้แต่น้อย นี่ทำให้เขาอึดอัดขัดใจยิ่ง การต่อสู้ในลักษณะนี้มันน่าหงุดหงิดจริงๆ เปรี้ยง ไม้บรรทัดยักษ์กระแทกกับกระบองสีครามอีกครา คลื่นพลังที่สาดซัดออกทำให้เสี่ยวเหยียนและเสี่ยซานกระเด็นกลับหลังหนึ่งก้าว เสี่ยซานอาศัยจังหวะนี้ระดมปราณยุทธ์ในกายอย่างเร่งรัด กำจัดไอร้อนระอุที่ทำให้เขาครั่นเนื้อครั่นตัวออกไป เสี่ยซานจุดพลุสัญญาณเรียกคนผู้นั้นออกมา เสี่ยซานเพิ่งทรงกายมั่น เสียงตะโกนแหบพร่าเสียงหนึ่งดังขึ้น พอฟังเสี่ยซานชะงักวูบ เสียงนี้มิใช่ใครอื่น ก็คือเซี่ยปี่เหยียนที่กำลังรมรันดุเดือดกับเซียวอีเซียน ฟังจากเสียงที่เคร่งเครียดนี้คล้ายว่าพลังฝีมือของเซียวอีเซียนเหนือความคาดหมายของเซี่ยปี่เหยียนอยู่บ้าง ได้ยินประโยคนี้ของเซียปี่เหยียน เสี่ยซานพูลมหายใจโล่งอก สถานการณ์ตอนนี้หากไม่เชิญคนผู้นั้นออกมา เกรงว่าผลสุดท้ายคงยากจะคาดคะเนจริงๆ เจ้าหนุ่ม ไม่ว่าวันนี้เจ้าจะเห่อเหิมลำพองปานใด สำนักหมื่นแมงป่องยังคงเป็นผู้ชนะอยู่ดี คะนึงถึงพลังฝีมือของคนผู้นั้นบนใบหน้าของเสี่ยซานผุดยิ้มชั่วร้าย เสี่ยวเหยียนกุมไม้บรรทัดยืนตระหง่านจับจ้องเสี่ยซานด้วยสายตา เฉยเมยมุมปากเชิดขึ้นอย่างไม่สะทกสะท้าน แลเห็นท่าทางของเสี่ยวเหยียน เสี่ยซานยิ่งเดือดดาล ยามนั้นไม่รีรออีกแล้ว ล้วงควันดำกลุ่มหนึ่งออกจากแหวนบรรจุ แล้วบีบด้วยสองมือแรงๆ พลันควันดำแพร่กระจายออกเสียงคลื่นเสียงพิศวงเสียงหนึ่งแผ่ดังจากในอุ้งมือ รอข้าได้ตัวเจ้าก่อน จะให้การต้อนรับเจ้าอย่างดี พวกแมงป่องพิษที่ข้าเลี้ยงไว้ไม่ได้กินเลือดเนื้อสดๆของผู้แกร่งกล้าระดับมหาราชันยุทธมานานแล้ว ควันดำกระจายฟุ้ง แววดุร้ายบนหน้าเสี่ยซานยิ่งลึกล้ำขณะยิ่งส่งยิ้มสมเพชให้เสี่ยวเหยียน เสี่ยวเหยียนกลับไม่แยแสขณะคลื่นเสียงพิศวงนั้นแพร่ออกไป เขารู้สึกว่าจิตวิญญาณสั่นสะเทือนเล็กน้อย ดูท่าฝ่ายตรงข้ามคงเรียกหาสิ่งใด ขณะนี้ที่เขาครุ่นคิด ลึกเข้าไปในสำนักหมื่นแมงป่อง พลังสภาวะสุดสยองที่ทำให้ฝูงชนหน้าถอดสีค่อยๆแผ่ซ่านออกมา สุดท้ายคลี่คลุมทั่วภูเขา รู้สึกถึงพลังสภาวะคุ้นเคยอยู่บ้าง รังสีพิฆาตในดวงตาเสี่ยวเหยียนเจิดจ้าโดยพลัน ยอมเผยโฉมแล้วหรือ คล้อยหลังกลิ่นอายเย็นยะเยือกอันน่าเกรงขามนั้นแผ่กำจายออกมาจากส่วนลึกของสำนักหมื่นแมงป่อง ไม่ว่าการสู้รบบนฟ้าหรือบนดินล้วนหยุดชะงัก ผู้แกร่งกล้าของทั้งสองฝ่ายต่างมองหาแหล่งที่มาของกลิ่นอายนั้นด้วยความแปลกใจ คล้ายมีไม่กี่คนที่ทราบว่าเจ้าของกลิ่นอายนี้ที่แท้มีประวัติความเป็นมาเช่นไร ต่อให้เป็นผู้แกร่งกล้าระดับมหาราชันยุทธบางส่วน ขณะสัมผัสถึงกลิ่นอายนี้ยังอดนิ่วหน้ามิได้ เพราะพวกเขาพบว่าความเกรงขามของกลิ่นอายนี้เหนือกว่าพวกเขาอย่างลิบลับ แทบจะก้ำกึ่งกับเสี่ยวอีเซียนและเซียปี่เหยียน ช่วงเวลาเช่นนี้ปรากฏผู้แกร่งกล้าคนหนึ่งที่พลังฝีมือสูงล้ำ สามารถพลิกสถานการณ์รบฉากนี้ได้เลยทีเดียว กลางนภาอากาศไกลออกไปเงาคนสองสายที่กำลังตวัดสลับต่างชะงักนิ่ง การโรมรันของเซียวอีเซียนและเซียปี่เหยียนชะลอลงเช่นกัน หลังการแลกคมสุดเดือดดาลก่อนหน้านี้ ลมหายใจของทั้งคู่ต่างสับสนไม่เป็นจังหวะ ปราณยุทธที่อบอวลรอบกายทำให้ห้วงอากาศสั่นสะเทือนตลอดเวลา สายตาเซียวอีเซียนกวาดตามองไปยังต้นทางของกลิ่นอายน่าเกรงขามนั้น ลูกตาหดวูบ นึกในใจว่าคนผู้นั้นจะปรากฏกายแล้วหรือ ฮึ เทพธิดาพิษ คิดไม่ถึงกระมังสำนักหมื่นแมงป่องยังมีผู้แกร่งกล้าระดับมหาปรมาจารย์ยุทธอีกคน เราผู้เฒ่าอยากรู้นัก ว่าวันนี้เจ้าจะต้านศึกชนิด1 ต่อ 2ได้หรือไม่ ไม้เท้าในมือเสียปี่เหยียนนิ่งค้างกลางอากาศ ชุ่มเสียงเลือดเย็นขณะยิ้มกล่าว เซียวอีเซียนชำเลืองมองเขาอย่างชืดชาแวบหนึ่งแล้วเบือนสายตาไปทางเสี่ยวเหยียนด้านล่าง ประจวบกับเสี่ยวเหยียนมองมาพอดี สองฝ่ายบรรจบสายตา เสี่ยวเหยียนผงกศีรษะเล็กน้อย เป็นเชิงให้นางไม่ต้องนำพาใส่ใจ จังหวะที่เสี่ยวเหยียนแลกตากับเซียวอีเซียน ตรงส่วนลึกของสำนักหมื่นแมงป่อง หมอกควันสีดำหนาแน่นกลุ่มหนึ่งพวยพุ่งออก แล้วลอยละลิ่วมาทางสนามรบด้วยความเร็วสูง ไม่ถึงอึดใจก็หยุดค้างกลางอากาศ หมอกดำค่อยๆ หดเล็กลง สุดท้ายกลายเป็นเงาสีดำหน้าตาเลือนลาง คนหนึ่ง เสียปี่เหยียน นึกไม่ถึงว่าแม้แต่เจ้ายังไม่มีปัญญาจัดการนาง เงาดำลอยค้างกลางหาว กวาดตามองรอบกายแวบหนึ่ง ก่อนหัวเราะเสียงพิลึก ฮึ ผู้พิทักษ์กฎเถีย ประมุขนิกายพิษผู้นี้หามิใช่ตะเกียงพร่องน้ำมัน ต่อให้เป็นข้าก็ต้องยอมรับ นางก้าวถึงจุดนี้ด้วยวัยเพียงเท่านี้มิใช่ธรรมดาจริงๆ แต่ศึกในวันนี้มีความสำคัญเป็นพิเศษต่อให้สำนักหมื่นแมงป่องเรา พิเศษต่อสำนักหมื่นแมงป่องของเรา ฉะนั้นจำเป็นต้องอัญเชิญผู้พิทักษ์กฎเถียออกโรง เสียปี่เหยียนหัวเราะเจื่อน กล่าวกับเงาเร้นลับนั้นด้วยน้ำเสียงกริ่งเกรง จะให้ข้าออกโรงย่อมไม่เป็นปัญหา แต่ค่าตอบแทนท่านคงรู้ดีกระมัง บนผิวกายของเงาดำนั้นมีควันดำพวยพุ่งออกเป็นระยะ สุ้มเสียงเย็นยะเยือกสะท้อนทั่วนภาอากาศ พอฟังเสียปี่เหยียนสีหน้าแปรเปลี่ยน แต่ยังกัดฟันยิ้มกล่าว ผู้พิทักษ์กฎเถียโปรดวางใจ สิ่งที่ท่านต้องการ ถึงเวลาย่อมประเคนส่งอย่างครบครัน ผู้พิทักษ์กฎเถียรับคำอย่างชืดชา กวาดตามองสมรภูมิรบชุลมุนทางนั้น แค่นหัวเราะคำหนึ่งร่างไหววูบตามด้วยเสียงกึกกัก ตัวเหล็กสีดำชนิด สนิทพุ่งพรวดจากในกายดุจอสรพิษร้ายสุดท้ายเลื้อยวนไปอยู่ทางด้านหลัง เป็นเจ้าจริงๆด้วย เซียวอีเซียนจ้องมองเงาดำด้วยแววตาเย็นเฉียบ ข้ามอบโอกาสให้แก่เจ้า เสียดายเจ้าไม่ยินดีรับไว้ เดิมพวกเรามีโอกาสร่วมมือกัน แต่เจ้าจงใจทิ้งขว้าง ข้าได้แต่เสาะหาพันธมิตรใหม่ ผู้พิทักษ์กฎเถียชำเลืองมองเซียวอีเซียนกล่าวเสียงชืดชา เกรงแต่เจ้าจะไม่มีโอกาสนั้น เซียวอีเซียนแค่นเสียงหัวเราะ เช่นนั้นหรือ ผู้พิทักษ์กฎเถียแค่นหัวเราะตอบ ก่อนบอกเสียปี่เหยียน เสียปี่เหยียน เจ้าถ่วงเวลานางไว้ เดี๋ยวข้าสูบวิญญาณผู้แกร่งกล้านิกายพิษทั้งหมดนั่นก่อน ค่อยมาจัดการนาง จบคำ ผู้พิทักษ์กฎเถียขยับท่ามือทันใด ตวนดำสองเส้นที่หมุนวนรอบกายพลันกาดพุ่งออกไปแหวก ฝ่าม่านฟ้าในพริบตา ฉับไวจับผู้คนตาลายฟิ่วๆ ตวนดำสองเส้นพุ่งพรวด บรรดาผู้แกร่งกล้านิกายพิษต่างเตลิดหนีชุลมุน ทว่าตวนดำนั้นกลับราวมีสติปัญญาก็มิปาน ฉวัดเฉวียนพิสดารกลางอากาศ จากนั้นกระชากทรวงอกของผู้แกร่งกล้าระดับราชันยุทธ์สองคนอย่างโหดเหี้ยม ตวนดำกระตุกวูบ ยกร่างสองผู้แกร่งกล้าที่ดวงตาเบิกโพลงด้วยความหวาดกลัวผวาสุดขีดขึ้นสูง ห้วงควันดำอบอวล ตวนดำเริ่มสูบร่างวิญญาณพร่าพรายจากในกายราชันยุทธ์สองคนนั้น สุดท้ายดูดกลืนลงสู่เส้นโซ่ แล้วเหวี่ยงซากสังขารที่ไร้ดวงจิตทิ้งไป วิญญาณของผู้แกร่งกล้าทั่วไปสู้ของนักปรุงโอสถไม่ได้จริงๆ หากมิใช่เพราะใจกลางมหาพิภพมีคนของหอคอยโอสถอยู่รุดไปฆ่าล้างอย่างมโหฬารที่นั่นสักรอบ บางทีภารกิจน่าจะลุล่วงเร็วขึ้น สูบวิญญาณลงโซ่ ผู้พิทักษ์กฎเถียส่ายหน้าด้วยความเสียดาย ขณะผู้พิทักษ์กฎเถียพึมพำกับตัวเอง ผู้แกร่งกล้านิกายพิษเหล่านั้นต่างแตกตื่นถอยหนีด้วยความพรั่นพรึง ปกติพวกเขาก็มิใช่คู่ต่อสู้ของระดับปรมาจารย์ยุทธ์ ต่อให้บุกเข้าไปพร้อมกันก็คงเป็นได้แค่ซากศพบนตวนดำนั้นทีละคน เสี่ยวเหยียนปั้นหน้าเครียด จ้องมองผู้พิทักษ์กฎเถียที่ลอยคว้างกลางอากาศ จากที่เซียปี่เหยียนเรียกขาน คล้ายว่าคนผู้นี้มีฐานะเท่าเทียมกับผู้พิทักษ์กฎอู่คนนั้น แต่แม้ฐานะเท่ากันพลังฝีมือของผู้พิทักษ์กฎเถียคนนี้เหมือนจะด้อยกว่าผู้พิทักษ์กฎอู่เล็กน้อย แต่จะอย่างไรคนผู้นี้ก็เป็นปรมาจารย์ยุทธ์ตัวจริงเสียงจริง บวกกับวิธีการพิสดารพันลึกของตำหนักเจตภูต ใครจะเอาชนะเกรงว่าจะยุ่งยากเอาการ เด็กน้อยรู้สึกหวั่นใจแล้วกระมัง ข้าบอกแล้ววันนี้นิกายพิษไม่มีทางรอดพ้นเงื้อมือของข้าไปได้ เห็นสีหน้าตึงเครียดของเสี่ยวเหยียน เสี่ยซานเข้าใจว่าเขาสะทกสะท้านฝีไม้ลายมือของผู้พิทักษ์กฎเถียเช่นกัน ยามนั้นหัวเราะเยาะพลางกล่าว เสี่ยวเหยียนเห็นฝ่ายตรงข้ามยิ้มย่อง ต้องแค่นหัวเราะคำหนึ่ง เห็นเสี่ยวเหยียนยังเย็นยะเยือกอยู่ในห้วงคับขันเช่นนี้ เสี่ยซานยิ่งฉุนจัด เขาแสยะยิ้มชั่วร้าย ตามด้วยเงยหน้ากล่าวด้วยน้ำเสียงยำเกรง ท่านเถี่ย ท่านเถี่ย เจ้าเด็กนี่เป็นคนของนิกายพิษ ชั้นเชิงแพรวพราว เมื่อครู่ได้สังหารระดับมหาราชันยุทธ์สองของสำนักหมื่นแมงป่องไปแล้วสองคน รบกวนท่านเถี่ยช่วยข้ากุมมัน คุณชายเหยียนเซียว รีบหนีไป ผู้แกร่งกล้านิกายพิษหลายคนได้ยินเสี่ยซานกล่าวเช่นนั้น ต่างส่งเสียงร้องเตือน คนของสำนักหมื่นแมงป่อง นับวันยิ่งใช้การไม่ได้จริงๆ แค่เด็กน้อยระดับมหาราชันยุทธ์หนึ่งดาวคนหนึ่งยังจัดการมิได้ ผู้พิทักษ์กฎเถี่ยปรายตามองเสี่ยวเหยียนแวบหนึ่งก่อนกล่าวเสียงเสียดสี ด้วยวาจาเสียดสีของผู้พิทักษ์กฎเสีย เสี่ยซานฉุนกึก แต่ติดที่พลังฝีมือด้อยกว่าจึงไม่กล้าตอบโต้แม้แต่ครึ่งคำ ยามนั้นได้แต่ ย้ายเพลิงพิโรธไปลงที่เสี่ยวเหยียน แววตาพลันประกายดุดัน ผู้พิทักษ์กฎเถียเหน็บแนมไปประโยคหนึ่งก็มิได้ว่ากล่าวอีก เขากวาดมองที่เสี่ยวเหยียนอย่างเฉยๆ งอดีดนิ้วเบาๆ ตวนดำที่หมุนวนรอบกายพลันกวาดพุ่งออกไป โซ่ตรวนกลายสภาพเป็นเงาดำพุ่งปราดมาจากเวหา เสียงดังกึงกังประหนึ่งดาบฆ่าวิญญาณแห่งเทพสังหาร เห็นเส้นโซ่สีดำโฉบพุ่งมาเสี่ยวเหยียนหัวเราะเยียบเย็น ประกายแสงสีเงินเจิดจรัสทั่วกายตามด้วยร่างกระตุกวูบ ถอยพรวดอย่างอัศจรรย์ก่อเกิดเงาซ้อนเป็นสายๆ ตลอดทางฉึก เส้นโซ่โฉบลงกลับโจมตีไม่โดนเสี่ยวเหยียน เสียงเพียงแทงถูกเงาซ้อนสายหนึ่ง เอ๊ะ เห็นเสี่ยวเหยียนหลบรอดไปได้ ผู้พิทักษ์กฎเถียอุทานฉงนใจ ก่อนแค่นหัวเราะเล็งฝ่ามือออกไป เส้นโซ่ที่พลาดเป้าก็ราวกับอสรพิษผงกหัวขึ้นอีกครั้งไล่ตามเสี่ยวเหยียนดุจสายฟ้า ร่างที่เอิบอาบด้วยประกายแสงสีเงินของเสี่ยวเหยียน ถอยปราดด้วยความเร็วสูง ไม้บรรทัดเหล็กสีดำในมือถูกเก็บลงแหวน ฝ่าเท้าก้าวย่างพิสดารรอดพ้นการจู่โจมของเส้นโซ่ไปได้หวุดหวิดทุกครา ผู้แกร่งกล้าของสองฝ่ายแลเห็นเสี่ยวเหยียนสามารถต้านทานระดับปรมาจารย์ยุทธคนหนึ่งได้ยาวนานปานนี้ ต่างตะลึงตาค้าง โดยเฉพาะเสี่ยซานที่ถึงกับอ้าปากกว้าง สีหน้าทวีความเคร่งเครียด การรุกไล่ขอโจมตีไร้ผล สีหน้าผู้พิทักษ์กฎเถียเริ่มถลึงทึง เขานึกไม่ถึงเสี่ยวเหยียนจะร้ายกาจปานนี้ ภายใต้การโหมโจมตีระดับนี้ต่อให้เป็นผู้แกร่งกล้าระดับมหาราชันยุทธขั้นสุด ยังต้องสะบักสะบอม แต่เจ้าหมอนี่กลับหลบรอดไปได้อย่างปลอดโปร่ง จุจุ เจ้าเด็กน้อยนี่ประเสริฐนัก ข้าดูแคลนเจ้าเกินไปสมแล้วที่เป็นผู้เด็ดชีพมหาราชันยุทธสองคนนั้น ใต้ความเดือดดาลผู้พิทักษ์กฎเถียกลั้นหัวเราะ พลันสลับท่ามือควันดำทั่วร่างพุ่งพล่าน ตามด้วยเสียงกึงกังแผ่ดัง ทันใดนั้นโซ่ตรวนเจ็ดแปดเส้นกราดพุ่งจากในกาย สุดท้ายฉวัดเฉวียนเวียนวนกลางอากาศ แล้วจู่โจมไปทางเสี่ยวเหยียนอย่างมืดฟ้ามัวดิน ทว่าถัดจากนี้เจ้าจะหนีอย่างไร ภายใต้เสียงตวาดอาบรังสีเข่นฆ่าของผู้พิทักษ์กฎเถีย ตวนดำทั้งหมดถูกถักทอเป็นแหตาข่าย ปิดล้อมทางถอยของเสี่ยวเหยียนอย่างแน่นหนา เมื่อเป็นเช่นนี้ เสี่ยวเหยียนก็มีทางเดียวให้เลือกคือสู้ตาย แต่มหาราชันยุทธคนหนึ่งใคร่จะสู้ตายกับการรุกฆาตของระดับปรมาจารย์ยุทธจุดจบเป็นเช่นไรไม่จำเป็นต้องอธิบาย คล้ายทราบว่ามาถึงทางตันเสี่ยวเหยียนยุติการกระเสือกกระสนหมุนคิ้วมองดูเส้นโซ่สีดำที่ขยายใหญ่ในลูกตาอย่างว่องไว เฮ้อ เห็นเสี่ยวเหยียนจนตรอกผู้แกร่งกล้านิกายพิษเหล่านั้นต่างสะทกสะท้านใจกลับไร้ความสามารถช่วยเหลือ ตอนนี้ผู้แกร่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธของฝ่ายตรงข้ามเผยโฉม กำลังใจของพวกเขาลดฮวบเพราะทุกคนต่างตระหนักดี ถึงแม้เสี่ยวอีเซียนมีพลังฝีมือ ระดับปรมาจารย์ยุทธ แต่ไม่มีทางรับมือศัตรูทีเดียวสองคน เมื่อใดที่นางแพ้จุดจบของนิกายพิษไม่ต้องบอกก็รู้ เห็นเสี่ยวเหยียนเผยเผชิญวิกฤต บนหน้าเสี่ยซานผุดแววตาโหดเหี้ยม เขาแทบจะคาดเดาถึงสภาพการตายอย่างอนาถของเสี่ยวเหยียนในอึดใจถัดไปได้เลย ภายใต้สายตาจับจ้องความรู้สึกที่ผิดแผกแตกต่างของฝูงชน โซ่ตรวนสีดำบรรลุถึง แต่ทว่าพริบตานั้นกลับกำลังโจมตีเป้าหมายอย่างผิดคาด ห้วงอากาศรอบกายเสี่ยวเหยียนจู่ๆบิดตัวรุนแรง ตามด้วยโซ่ดำที่เบี่ยงเบนเส้นทางเฉียดร่างเสี่ยวเหยียนออกไป หนึ่งฉากที่อุบัติขึ้นกะทันหัน เรียกเสียงฮือฮาทั่วบริเวณ ผู้พิทักษ์กฎเถียตะลึงงันชั่วขณะ ก่อนกระชากเสียงตวาดลั่น ไม่ทราบปรมาจารย์ยุทธท่านใดพรางกายในเวลานี้ โปรดอย่าก้าวก่าย มากความ ไม่เช่นนั้นเจ้าจะทำอะไร คล้อยหลังเสียงเย็นชา เงาร่างสายหนึ่งปรากฏขึ้นเบื้องหน้าเสี่ยวเหยียน คล้อยหลังการเผยโฉมอย่างอัศจรรย์ของเงาร่างสายนั้น สายตาทุกคู่นภาอากาศล้วนเคลื่อนย้ายมา ครั้นแลเห็นผู้ปรากฏกายเป็นโฉมสะค้านนางหนึ่ง ต่างตะลึงงันทันใด ที่แท้เป็นอาคันตุกะอีกคนหนึ่งของท่านประมุขเชิญมา ไม่อยากเชื่อเลยว่านางจะเป็นผู้แกร่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธ บรรดาผู้แกร่งกล้าของนิกายพิษทำหน้าเหลือเชื่อ ผู้ใดที่คาดไม่ถึงผู้ที่ลงมือเมื่อครู่จะเป็นนาง หลังอาการตะลึงงัน ความดีใจแทบบ้าถั่งโถมกลางใจ จากเสียงตวาดของผู้พิทักษ์กฎเถียก่อนหน้านี้ คล้ายว่าคนผู้นี้เป็นผู้แกร่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธเช่นกัน นอกจากนี้ ห้วงอากาศบิดโย้ก็เป็นเพียงระดับปรมาจารย์ยุทธที่สามารถกระทำได้ ซึ่งเรื่องนี้ผู้แกร่งกล้าระดับมหาราชันยุทธในที่นั้นล้วนชัดแจ้งอย่างยิ่ง ขณะนี้คนของนิกายพิษที่ตอนแรกยังเสียขวัญเพราะการสอดมือของผู้พิทักษ์กฎเถีย พลันคึกคักอักโข ฝ่ายตรงข้ามมีผู้แกร่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธสองคน บัดนี้ฝ่ายตนก็มีเช่นกัน ศึกครั้งนี้พวกเขามีโอกาสชนะค่อนข้างสูง ผู้ออกโรงคนล่าสุดย่อมมิใช่ใครอื่น ก็คือเหมยตู้ซาที่เร้นกายโดยตลอด แม้ตอนนี้นางปิดบังใบหน้าด้วยหนังสัตว์มายาทำให้ความเฉิดฉายลดลงเป็นอันมาก แต่เสน่ห์เย้ายวนที่แผ่ซ่านออกมาจากภายใน ยังคงทำให้ฝูงชนส่วนใหญ่จับจ้องนางไม่วางตา ดูท่าผู้สูงส่งจะก้าวก่ายเรื่องนี้แล้วเป็นแน่ ผู้พิทักษ์กฎเถียกวาดตามองสำรวจบนร่างเหมยตู้ซาอย่างเยียบเย็น อดสะท้านใจไม่ได้ เมื่อสัมผัสได้ว่าผู้แกร่งกล้าลึกลับที่ไม่ทราบภูมิหลังท่านนี้มีพลังฝีมือไม่อ่อนด้อยไปกว่าเขา มอบมันให้ข้าเถอะ เหมยตู้ซาชำเลืองมองผู้พิทักษ์กฎเถียอย่างชืดชา พลันกำมือเรียวผ่อง กระบี่ยาวเล่มหนึ่งปรากฏขึ้นบนฝ่ามือ เพราะเกรงว่าฐานะจะเปิดเผยนางจึงมิได้ใช้ออกด้วยกระบี่คู่ ที่เคยใช้ตอนสงครามสี่จักรวรรดิ อืม ระวังด้วย ข้าจะเก็บเจ้าหมอนั่น อืม ระวังด้วย ข้าจะเก็บเจ้าหมอนั่นเสร็จจะมาช่วยเจ้าอีกแรง เซียวเหยียนพยักหน้า เหล่มองเสี่ยซานที่ยังอึ้งงันเพราะการปรากฏตัวของเหมยตู้ซาด้วยแววตาที่เหยียดหยามพลางยิ้มกล่าว วางใจ ไม่ปล่อยให้หนีไปแน่ ข้ารู้ว่าเป้าหมายของเจ้าคือคนผู้นี้ เหมยตู้ซาเชิดมุมปากเป็นรอยยิ้มบาง